เราไปดูกันไหมว่าเขา
ดูเอาเลยเอาเลยเพราะว่าพี่เนี่ยจำภาพได้หมดอ่ะขอดูซ้ำกัน
ว่า ดูที่ว่าเขาพูดอะไรกัน
ตอบผมได้ไหมครับเหตุการณ์เดือนเมษาที่แล้วเนี่ย ที่ล้อมกรอบตีรถที่กระทรวงมหาดไทยเนี่ย แดงแท้หรือแดงเทียม แกนนำของท่านที่อยู่บนเวทีวันนี้ก็ยืนอยู่ข้างนอกรั้วกระทรวงมหาดไทยนั่นแหละครับ บัญชาการอยู่ ไม่แม้แต่ห้ามปรามเลยนะครับ ในขณะที่กำลังเกิดขึ้น ถ้าเป็นแดงเทียมก็ต้องบอกสิครับว่าหยุดนี่ไม่ใช่แนวทางของคนเสื้อแดง ไม่มีสักคำครับมีแต่ระดมคนเข้ามามากขึ้นมากขึ้น การสั่งการของผมในฐานะนายกรัฐมนตรีกับผู้นำเหล่าทัพกับฝ่ายนโยบายทุกครั้ง ให้ความสำคัญสูงสุดกับชีวิตของคนครับ แต่สิ่งที่ผมถูกกระทำมาปีกว่าๆสิครับ สะท้อนให้เห็นว่า ท่านคำนึงถึงสิทธิเสรีภาพจริงหรือไม่แกนนำของท่านบางคนประกาศเอาชีวิตพวกผมนะครับ
เรื่องการทุบรถที่กระทรวงมหาดไทย ถ้าลองไปดูข่าวย้อนหลังเนี่ย นะครับการรายงานข่าวว่าตัวท่านไม่ได้อยู่ หรือแม้กระทั่งการเปิดประตู หรือแม้แต่กระทั่งเนี่ย นะครับแม้แต่กระทั่งที่เป็นจุดที่น่าสนใจมาก พวกผมนี่ถูกดำเนินคดีทุกจังหวัด นะครับที่เป็นคนเสื้อแดงที่ไปโดนและทุกคดี มีคดีกรณีทุบรถเท่านั้น ที่มีผู้ต้องหา20 คน กว่า20 คนนะ ที่ยังไม่มีการมอบตัวและยังจับกุมไม่ได้ แต่ผมก็ต้องต่อสู้ท่านก็ยืนยันแต่ข่าวรายงานเวลานั้นและภาพการส่งของหรือแม้กระทั่งการให้ปากคำต่อคณะกรรมการสอบสวนระหว่างคนที่นั่งอยู่ในรถกับรองนายกสุเทพก็ยังให้การขัดกัน
ไม่มีครับไม่มีขัดกันเลยครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มีครับลองไปดูนะฮะ คือท่านไปดูเลยผมนี่ติดตามเรื่องแบบนี้ผมไม่มาพูดประเภทใส่ร้ายกับคน โดยที่ไม่มีมูลความจริงท่านลองไปดูผลการสอบสวนและการให้ปากคำเถอะ
ศาลก็ประทับรับฟ้องแล้วนะครับ
ก็ต้องต่อสู้กันไงครับ
ครับ แต่ว่าผมต้องยืนยันว่า ผมอยู่ในรถที่กระทรวงมหาดไทย
ก็พิสูจน์ครับ
รูปก็มีนะครับผมคิดว่าเป็นเรื่องที่
รูปที่รัฐมนตรีสาธิตออกมาแสดงมันเหมือนจะมีคนล้ำออกมานอกกระจกเนี่ย
ผมคิดว่า
เอาละผมว่าประเด็นนี้ท่านนายกครับ
ผมรู้ตัวเอง พี่วีระครับผมว่าอันนี้สำคัญนะครับ
ปล่อย ให้ศาลท่านว่าแล้ว
เพราะว่าอันนี้คือหัวใจเลยครับ ผมไม่ทราบเรื่องคดีเป็นถึงไหนเพราะว่าผมแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดี ประเด็นมีอยู่ว่า ผมอยู่ในรถ แน่นอน ถึงผมไม่อยู่ในรถ ถามว่าทำไมแกนนำเสื้อแดงบนเวทีไม่ห้ามปรามคนที่กระทำการ นี่คือหัวใจต่างหากที่ผมกำลังจะบอกว่าแล้วผมจะรู้ได้อย่างไร ว่าเวลาคุณบอกว่าตกลงเราจะสงบเรียบร้อยใครไปทำอะไรเป็นแดงเทียมเนี่ย ผมบอกว่าถ้าเป็นผมนะครับ ถ้าเป็นผมเป็นคนเสื้อแดงตัวจริงอยู่บนเวทีนอกกระทรวงมหาดไทยตรงนั้นผมจะต้องบอกเลยว่าพี่น้องที่อยู่ตรงนั้นหยุดการกระทำครับ
อาจารย์เสรียังจำได้ใช่ไหมครับ
คืออย่างนี้เมื่อกี้จตุพรเขาพูดบอกภาพข่าวมีขอดูหน่อยได้ไหม เขาบอกดูในข่าวสิครับอ่ะดูหน่อยได้ไหมสนองเขาหน่อยได้ไหม
อ้าวได้ถ้างั้นเราไปดูภาพข่าวว่าของจริงนั้นเป็นอย่างไร
อ่ะพระจตุพรเขาบอกไงข่าวมีครับดูข่าว
ประหยัดสิ่งที่เราจะพูดด้วยซ้ำนะดูจากภาพข่าวเลยนะอ้าวเชิญครับ
เออ
ตอนนี้เนี่ย คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ กับคณะรัฐมนตรี จะมีการแถลงข่าว ประกาศ คาดว่าจะประกาศ พระราชกำหนดฉุกเฉินที่นี่ที่ทำเนียบแห่งนี้ ตอนนี้จะมีการแถลงข่าวที่กระทรวงมหาดไทย เราจำเป็นที่จะต้องไม่ให้มีการแถลงข่าวก่อนพี่น้อง เราจะเป็นที่ต้องไป ขัดขวางไม่ให้มีการแถลงข่าวพี่น้องครับใครจะไป มหาดไทยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าพระลานรูปทรงมาที่สามมานังเรื่องนะฮะ ไปรถจอดที่นั่นนะฮะ นะครับเดี๋ยวผมพาไป นะครับไปเหมือนเดิมไปที่เราไปสตช.เหมือนนะครับไปครับ คือวันนี้ถ้าเขาประกาศได้เนี่ยนั่นหมายถึงว่าเขาก็จะต้องสลายเราวันนี้ นะครับดังนั้นเราต้องไปประกาศเราต้องเข้าไปที่มหาดไทยแล้วไม่ให้มีการแถลงข่าวเด็ดขาดพี่น้องไปครับเชิญครับผมไม่มีเวลาแล้วครับเชิญเลยครับใครจะไปเชิญเลย
เราจะปิดล้อมศาลากลาง และเราจะไล่ล่าอภิสิทธิ์ไม่ให้อยู่ในประเทศของเรา
ตามหาอภิสิทธิ์ให้เจอวันนี้ ตามหาไอ้เทพให้เจอ ตามหาไอ้ห้อยให้เจอ แล้วจับมันมาที่นี่ครับ และก็ผูกคอคนได้เหมือนกันเลยและก็ผูกคอคนได้เหมือนกันเลย
พี่น้อง มันใช้ปืนกลอูซี่ยิงพี่น้องเราตายไป2 ศพส่งโรงพยาบาลไป1 ศพพี่น้อง เนื่องจากเราเห็นตัวนายอภิสิทธิ์เราบอกว่าเราจะต้องเอานายสิทธิ์มาแลกกับจตุพรกับอริสมันเราถึงจะยอม พอเราบุกจะไปจับตัวอภิสิทธิ์มันก็รัวปืนกลใส่พวกเราเลยนะพี่น้องครับ
มึงบังอาจมากไอ้อภิสิทธิ์วันนี้อย่าว่าแต่บ้านมึงบ้านครอบครัวมึงพี่น้องมึงต้องได้รับชะตากรรมมึง
พี่น้องครับ ผมต้องขออภัยพี่น้องที่ทำพี่น้องไปตายกับพี่น้องครับผมขออภัยพี่น้องคนเสื้อแดงทั้งประเทศ ผมไปมือเปล่าผมไม่มีอาวุธเพียงแต่ผมจะเข้าไปถามนายสิทธิ์ว่าคุณเอาอริสมันกับจตุพรไปไว้ที่ไหนเราต้องการคนของเราคืนมาแต่มันกลับใช้อาวุธยิงพวกเราพี่น้อง
ตรงภาพข่าว
ภาพข่าวพี่จะชี้ให้ดูจุดๆเป็นจุดๆนะคะ จุดแรกแกนนำหนึ่งคนบอกว่าไปขัดขวางการแถลง ไม่ให้มีการแถลง
คุณสุพร อัฏฐาวงศ์
ไปกันเดี๋ยวนี้ผมจะพาไป เพราะฉะนั้นจะเป็นแดงเทียมได้ไหม นะ ต่อไปอีกคนหนึ่ง
ครับ
นะบอกว่าต้องไล่ล่าอภิสิทธิ์ให้ได้
วิภูแถลง เป็นคนพูด
ส่วนอีกคนหนึ่งบอกว่าไปตามพิสิทธิ์ให้เจอตามไอ้ห้อยให้เจอตามเทพแล้วเอามาแขวนคอ
อดิศรเพียงเกต
อ่าฮะ